แน่
ใหญ่ๆเลย
สติก็แกะธรรมะทะเมนอยู่เนาะ <laughs> แกะนี่ออกแล้วก็เดียวว่าแกะนี่บ่เป็นนะสติ
เดี๋ยวแล้วติ
ใครมันนี่ว้า
อ๋อ
กราบสบายดีและสวัสดี
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสกุลสกลเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสติสดีชาลาและก็ช่องสาวพวงเนาะ
โดย โดย สาวพวงสาวลาวเด้อเนาะโดย
โดย มื้อนี้ก็มาพ่อเฮาสามคนหรือว่าสามสาวเนาะ
สามคนเนาะพี่น้อง โดย
โดย
มื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิมาแกะกล่องเนาะมื้อนี้เนาะ
แมน
โดย
เปิดภาพมาก็อยู่ทงไห้ท่งหน้าเนาะสติมื้อนี้
แม น แม่นอยู่ไห้อยู่หน้ามื้อนี้
แปลกหูแปลกตาแล้วมื้อนี้
แม่น
ลมเย็นสบายสบายติ
แมนลมก็แห้งแห้งเนาะ
แม่น แล้วก็เฮาก็มาเนาะสาวดีแล้วก็สาวตีแล้วก็สาวพวงแล้วก็มี
โดย
โดย
หลานน้อยเพิ่นเนาะ
มีหลานน้อยคนหนึ่งเพื่อนพี่น้องเลย
น้องโตเส้นบ่
หลานชายแมน
สบายดี
สบายดีดู สบายดี
เป็นไงอายเนาะ
โดย
วันนี้เฮาก็จึงได้มืองามยามดีเนาะสาวพวก
แมนเปิดกับภาพออกมาก็เห็นหยังสติ
จะกล่องหยังเนาะทำไมให้น้องแต่ญาติ
โดย
<laughs> ทำเป็นอีหยังก็ป๊บแบบ
ค่
ไปพร้อมกันได้จ้ะพวก
อยเล่นก่อนเด้อ
เล่นพร้อมกันได้อุ้ม
จะมาถิ่มฮอดลานไปจ้ะ
สกิดสติมันเนาะว่าสิ
โดย
พบรถ
โดย
ไปกันเลย
ชุมเจ้าคอยสิเอาผู้เดียว
เนาะ
สวัสดีเช้าพอเดียวว่าสั่น
สวัสดีบ่
โดย
เฮาก็มีFC เนาะทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นส่งกล่องอันนี้มาให้เนาะก็บ่รู้ว่าทางในมันเป็นอิหยังเฮ้ยพี่น้องเว้ยก็
โดย แมน โดย
โดย
ส่งมาให้ทาง
โดย
สาวพวงแล้วก็สติสดีเนาะ
โดยแมน
เพิ่นก็ให้เฮามาแกะเบิ่งพร้อมๆกันเนาะว่ามีหยังทางในมันเนาะ
แมนมาลุ้นน้ำกันเนาะลุ้นไปพร้อมๆกันกับ
ก็ โดยมาลุ้นนำกัน
FC นี่แหละเนาะว่า
แม่น
โดย
ทางในสิมีหยังแมน
ว่ามีหยังแน่ทางในมันนี่เนาะ
หรือว่าแกะออกมาเป็นหยังสติ
โอ้โห
<laughs> เป็นระเบิดแล้วเหรอ
จะม่วงก็ว่าไป
โดยอ้าวว่าหลายใหญ่ห้างนะสติ
แม่เฮาก็สิมาแก้กันเลยเนาะกะ
แกะกันเลย
โดย
กล้องอันนี้ก็เป็น FC ทางฝั่งไทยอยู่เลยเนาะแต่พวก
โดยแมน
เพิ่นได้ส่งมาหาเนาะ
แมน
ส่งมาให้
ก็หลายมือแล้วเนาะโดย
แม่นหลายมื้อแล้วแต่เฮาก็ยังบ่ได้มันก็หามาฮอดบ่พวก
แมน แมนกำลังสิมาฮอดมื้อนี้แล้วก็ไปเอาเลยไปพี่น้องเลย
แม่น แม่น
แล้วก็มาแกะเลยมื้อนี้เนาะ
ก็มาแกะพร้อมหน้าพร้อมตากัน
โดยแมน
พร้อม
พร้อมหน้าพร้อมตากันติ
พร้อมมาสามสาวเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
สามสาวมานี่เนาะ
โดยครบทีมได้มื้อนี้พี่น้องเลย
แม่นครบทีมน้องเอ้ย
โดยก่อนอื่นเฮากะสิ
ลงมือเลยสติ
แม่น ขอบใจเนาะ
ขอบใจว่า
แมนขอขอบ
สะพวงก่อน
บุญขอบคุณนั่นแหละเนาะ
โดย
ผู้ที่ฝากมาให้เนาะ
โดย
ขอให้เพิ่นนะอยู่ดีมีแฮงเด้
โดยเนาะ
โดย
อเนาะความเจ็บยายได้ความไข้ยายมีนะสติเนาะ
โดย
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 โดยสุขภาพแข็งแรงเนาะไอ้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งอะไรที่เพิ่นฝาก
แม่นเนาะโดย
เครื่องของเนาะหรือว่า
โดย ฝากมาให้เฮาเนาะ
มาให้เนาะเฮาแม่นเฮาก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญเลยเนาะสะพวก
แม่น โดย โดยแม่น
โดย
สุขภาพแข็งแรงแหละเนาะ
แม่นเพิ่นทานมาให้เฮาซ้ำนี้ก็ขอกลับไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะสติ
โดย โดย โดย
โดย
โดยอ่ะไป
เฮาก็สิมาแกะกันเนาะรุ่นกัน
เปลี่ยนเลยให้สติ
ให้สติบ่แกะดิ
แม่นเป็นได้ไรก็ให้สติลงมือก่อนเลย
อ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งอันนี้เพิ่นก็หัดมาคักกะลี
คอยกับหลานที่นั่งเบิ่ง
จัดการเลยดิ
แม่นจัดการได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ตัดเฉาะเลย
จัดการเลย
ถนัด
ยับมายับมาเถอะ
เรื่องนี่
อันนั้นบ่สติ
แม่น
สติถนัดเนาะ
ถนัดแกะเด้ มาลุ้นกันว่าสิมีหยังพี่น้องเอ้ย
กล่องใหญ่ขนาดเนาะ
แม่
ใหญ่เอา
กล่องใหญ่ใหญ่เลย
อันน่ะสาวพวงกับสดีเข่าไปอยู่ก็ได้นี่
ได้บ่
ได้บ่
ได้ไปจักบ่
เนาะ
บ่ได้ไปจักสาวพวง
ได้เห็นไหมแนวเบิ่งกล่องกับบักใหญ่ๆเลย
นี่ สติก็แกะธรรมะทะเมนอยู่เนาะ
<laughs> ตัวเส้นอยากเบิ่งอะยืนเบิ่งค่ะ
ตัวเส้นก็อยากเบิ่ง
หลานน้อยข่อยก็อยากเบิ่ง
ร้อนหน่อยอยากเบิ่งเนาะ
แม่น
อ๋อสิมีหยังเนาะนี่มาลุ้นกันพี่น้อง
แทนแทนแทนมาสติ
มีหยังเด้บาทนี่
โอ้
เอ้า
เขียวๆเนาะ
จะแก้แต่สติ
เขียวๆพี่น้องเอ้ยเอาเลยเขียวยัง
เขียวเหนียวซับ
เอาอันนี้เขาก็สิได้ย่อขึ้นเนาะสวัสดีเนาะ
ย่อบ่
มาย่อขึ้นสวัสดี
เอามาโย่เด้อฉันเจ้าเด้อ
หาแล้ว หากำลังเสริมแล้วนี่โอ้สะพวงนี่เดี๋ยวบอกว่า
เด้อเด้อเด้อ เอาให้หลานหน่อยพออยู่ในนี่ก่อน
ไปแม่ ก็สิเป็นอันนี้เนาะนี่โอ้โหแล้วอันนี้ว่าทางในอย่างเอารุ่นอะไร
แม่ อ๋อเนาะเออ
คือรุ่นรุ่นอะไรยากแท้สะพวง
ไปตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นเลยเนาะอ่ะแกะนี่ออกเนาะก็เดียวว่าแกะนี่บ่เป็นนะสวัสดี
แม่
เดี๋ยวเราติด
อ่ะเข้า
มา
ขึ้นมาเลย
มานี่เขาก็สิว่าเปิดเลยเนาะพี่น้อง
โดย
โอ้ย
รุ่นคักรุ่นแน่พี่น้องเอ้ย
แม่
ทำชื่อเลขไปแหละป้า
แทนแทนสิเนาะ
เบิ่งสติจริงยังไงเบิ่งว่าตะ
เนาะ
โดย
เนี่ย
นี่ให้เบิ่งเลยเนาะ
ยังไงเบิ่งยังคือยังจะลง
คักเนาะ
จะยังพี่น้องเอ้ย
ใจแม่นหยังเนาะ ขาวๆก็คือบ่มีเบิดเนาะ
แม่น ขาวๆเอาบ่ อันนี้ก็คือแบบแนวกันแบบว่าบ่ให้เครื่องคองแตกเนาะ
เอาพอยัง แม่ บ่ให้มันแตกเด้เนาะ
ไปฟองแตะ
พี่น้อง นี่ก็สิประมาณนี้เนาะเดี๋ยวสติสิจับเขาเบิ่งเนาะว่ามีหยังแน่เนาะสะพวง
โดยแม่นแม่น
โน่
โอ้รุ่นแท้พี่น้องอันนี้ ว่าอันดับแรก
หลานข่อยก็อยากเบิ่งอันนี้โอ้ยนั่งอยู่ดิหลานข่อยก็
ก็คือของกินเนาะเฮ้ย
น้อย
แม่น
เอาเฮ้ยตัวเอาไว้เฮ้ยเอาไว้ก่อนเฮ้ยตัวขนมเนี่ย
ขนมบ่ เอาไว้ก่อนเนาะเก็บไว้ก่อนเนาะ
ขนมพี่น้องเอ้ย
แม่นนี่
ขนมนมเนย
พอ คือสิแซ่บ
เพื่อหลานจะ
คือสิ
เนาะสติเนาะ
แก้ให้กินได้แล้ว
แซ่บอยู่
โดย
น่ากินอยู่เนาะเอาแก้ให้ร้านหน่อย
แม่
แก้ให้หลานแล้ว
กินโลดสะพวงเลย ตกมาแล้ว
ยันหลานข่อยเป็นหวัดเด้
เอานี่ออกก่อนเนาะนี่กันเนาะเตะ
โอ้ยข่อยแก้บ่เป็นได้สติ
อ้าวสะพวง สะพวง ตื่นเต้นเนาะสะพวง
แม่น ตื่นเต้นเนาะ
แมน
บ่เคยได้จักเทื่อแม่พี่น้องเลย
อันนี้ก็แนวกันแตกเนาะสติ
แม่น
แมนเนี่ยกันเตะกัน เอ้าวันนี้คือมาม่าพี่น้องเอ้ยมา
แตก มาม่า
แม่น
ม่าหรือว่ามีอะไรเนาะ
เนาะ
อ่ะ นี่
อะไรห่อเตยอยู่
กระไรห่อตัววิวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสติกับสิเก็บออกก็เนาะสะพวงเดี๋ยวสะพวงไว้ข้างๆสะพวงก่อน
โดย โดย ไว้ใส่ก็ไว้โลด
นี่เนาะพี่น้อง
หลานข่อยสิเอาไปกินเบิดจังหน่อยนี่
กระไรกระไรเติบอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ในห่ออยู่เนาะ
กระไรห่ออยู่พี่น้องเอ้ย
นี่แหละสติเอา
แม่นเนาะ ข่อยกับทางนี้ข่อยกับขมุขมุมให้หลานข่อยจะอ่ะกินทำอ่ะ
นี่ ลุย
กินเลย
กินกิน
นี่เนาะ
กินเลย
เออนี่ไว้ให้อันสตีฟเด้อนี่เด้อ
นี่ กินแล้วนะเฮ้ย
กินเลย
ไว้ให้สตีฟอันนี้เส้นกินตัวนี้เนี่ย
กินเลยกินเลย นี่เนาะ มีเฮากระไรเติบอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ะ
กินกินกินเบิ่งก็แซ่บบ่
กะ โตมาอย่างเด็บบ่
มีอย่างได้สติ
รุ่นแท้
คือรุ่นแท้สติ
ยังสติอันนี้ยังสะพวงอันนี้
จักยังนี่ยังนี่พี่น้องจักกล่องยังนี่สองกล่องนี่
แม่
มีได้หมอได้หมูดีได้
ว้
เนาะ
สะพวง
เบิ่งดู
า
เอ้ย
ฮะ
รุ่นแท้นี่
หาเอา
ข่อยสิใช้เป็นอยู่บ่บัดนี่
คืองามแท้นี่จะพวงกล่องนี่
เนาะ
กล่องนี้นะงามอีหลอพี่
ใช่เป็น
แม่น
น้องเอ้ย
อยู่บ่สะพวงอันนี้
อ้าวสะพวงสองอัน อันนี้เอาไว้ก่อนเนาะอู้ว่ากล่องยังเดี๋ยวสิขายให้เบิ่งเนาะ
แม่นเอาไว้ก่อนเอาไว้ข้างสดีก่อนก็ได้เยอะหลานข่อยเฮ็ดนะ
เอาพิจารณา
ข่อยยังมันเพนะ
อันนี้ก็สิเป็นอีหยัง
เอากินห้ามกิน
นี่หมองนี่หมดแล้วสวัสดีมีรุ่นต่อไป
แม่น
อ้าวมียังอยู่ได้สะพวง
โหยังอยู่บ่เนี่ยเอ้า
ว้าสะพวง
แทนแทนบ่
เทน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 
มียังสติมันนะ
โอ้
โทรทัศน์
ทีวีเนาะ
แม่นบ่นี่นะ
รุ่นแฮง แมนแต่พวง
โทรทัศน์บ่สติ
โทรทัศน์เปลี่ยนบ่เบิกไขกันเลยพี่น้องเพื่อความแน่ใจ
โอ้
เด้
ป้
โอ้กระถึงหน้าสติ
สิกวม
า
กิน
สิกวมขนาด
ใครจน สติจนเงื่องไป
ตื่นเต้นแฮงดิ
ตื่นเต้นแฮงเนาะ
สิกวมขนาดสติติ
ป้าโทรทัศน์พี่น้องเอ้ย
แม่
มาจับไว้สวัสดี
แม่เนาะ
อาจจะมีสองอัน
เออมันยังสั่นนี่สติ
ว้าผ้าห่มผ้าห่มผ้าห่มเพิ่นอันนี้ย่านอันนี้แตกเลยแม่นแม่นนี่ผ้าห่ม
แย่งกันแตกเนาะ โดยเอาว่างข้างหลังก่อน
มาก่อนเนาะ
โดย
คักคักคักแล้วพวก
แทนแทนแทน
แม่งอีกบัน
มาอีกแล้วหน่วยหนึ่ง โทรทัศน์พี่น้องเอ้ยได้โทรทัศน์
สองหน่วยเนาะ
สองหน่วยผู้ละหน่วย้
โอ คนละเครื่องเลยเนาะ
อาจจะผู้ละหน่วยแหละอ่ะนี่
พูละเครื่อง
เครื่องหรือว่าหน่วยเนาะนี่
แม่
เอาดีมาเบิ่งอยู่นะ
ใหญ่เนาะสลีเนาะ
โอ้
สองเครื่องเลยเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
โอ
โอ้้ก็ถือว่ารุ่นแห้งเนาะตื่นเต้นแห้งพี่น้องเอ้ย
แม่
ดีใจแห้งอีกพี่น้อง
ใจ
แม่น
บ่เคยได้โทรทัศน์จอเว้น
จนนอนมารับเนาะ
จนนอนมารับบ่รอคอยอยู่เนาะ รอคอยรุ่นบ่
มีแต่จอธรรมดาแล้วอยู่เพื่อนกันเลย
แม่
รุ่นเก่าอะไรโทรทัศน์สติสดี
รุ่นแต่ข้าวหมูหันว่าสติ
ข้าวประมาณตะกี้ก็ได้
แม่น แบบรุ่นที่ว่าแบบทั้งหลังเพิ่นแม่น
แต่ข้าวตะกี้พุ่นเนาะ แม่นแม่น
ว่าเดี๋ยวโทรทัศน์พี่น้องเลย กะสิ
ใส่เป็นอยู่ว่าเนาะสติเนาะ
ใส่เบนย่อยพวง
แต่ข่อยบ่เคยใส่เสื้อข่อย
<laughs> รุ่นใหม่มากหรือใส่บุเป็นบ่
แม่นรุ่นใหม่ล่าสุดบ่
โอ้เดี๋ยวพวงเลยทักอยู่เบิ่งดีสิเบิ่งอีกว่ามีหยังอีกเนาะ
เป็นอะไรแซ่บบ่ขนมเจ้าน่ะ
สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
แม่นโดย
อ๋อมีหยังอีกเนาะเบิ่งอีกก่อนเด้อ
มีหยังเนาะเบิ่งแน่
อันนั้นก็เครื่อง
เครื่อง
อ๋อรีโมทนั่นแหละเนาะ
เป็นรีโมทพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ก็ ยังได้บาทนี้ตัวนี้
มีหยังนะเบิ่งดูสติ
สิเบิ่งกันเด้อ สิขออนุญาตไว้นี่ก่อนเด้อ
โดยตั้งไว้เลย
ตั้งไว้นี่คือเก่าก่อน
เปิดดูได้
เปิดก่อนว่าอีหยัง โอ้สายไฟพี่น้องเอ้ย
ปลั๊กไฟบ่
แม่นปลั๊กไฟนี่นะ
โอ้
ปลั๊กไฟสายไฟพี่น้องเอ้ย
แม่นเนาะ
สิประมาณนี้พี่น้อง
นี่
ของเฮาก็สิประมาณนี้เลยพี่น้อง
โดย
ที่เพิ่นผางมาให้เนาะสะพวงเนาะ
แม่นเนาะ
แม่น
แนวกินก็มีเนาะสติ
แม่นเครื่องกินเครื่องใช้ก็มีพี่น้องเอ้ย
แนวใส่ก็มี แม่น
ทั้งแนวกินนี่โทรทัศน์นี่แหละนี่นี่พี่น้องเอ้ยผู้
แม่น
ทีวีนะ
แม่นแม่น
นี่
ครับ
เอาออกกันว่าสติมาออกบ่
นี่ แม่นออกก็ได้
ออกเนาะเอามองมามอนฮะ
แม่น หมอนี่พี่น้องเอ้ย หมูนอนมึงโทรทัศน์นี่เผา
ผ้าห่มก็มีบ่
ยามหนาวยังดิ
แม่น
ผ้าห่มก็มีหมอน
ยามหนาวเนาะ
ผมก็มีหมอน
ก็มีว่าสติ
พอดีเลยเนาะอากาศก็
ก็มี
เหมาะเจาะเลยเนาะแม่น
สิหนาว
นี่พี่น้องเอ้ย
อ๋อคักขนาดเลยเนาะ
สองหน่วย นี่
ใหญ่อะไรแม่พี่น้อง
มาจับเบิ่งว่าสาวหัว
ถ้าพวกจับเบิ่งนะไม่เอาเพราะตื่นเต้นได้ของเจ้าของ
ข่อยย่านได้ข่อยตื่นเต้นเด้
เพิ่นเอาให้ของเจ้าของตื่นเต้นได้บ่
โดยเนาะป้า
นี่เนาะ
เฮาก็ตื่นเต้นคือกันเฮาก็
เดี๋ยว สั่นเลยสั่น
เฮาก็ได้กับหลานนะสองคนจับอะ <laughs> ตัวเชียนจับสองคนเฮากะหลานข่อยก็กินแต่ขนม
พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เนาะ
แม่นโดย
อุปกรณ์นี่เป็นนี่หมอนี่โหมดพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้ก็คักได้พี่น้องเอ้ยโทรทัศน์นี่
คักเนาะสติเนาะ
ว้าเด้ออันนี้ก็คือ
แม่น
ของ
แม่น
เบิ่งสติไข่เบิ่งก่อนเลยพี่น้องกล่องอันนี้เนาะสีนี้ไม่ได้ไข่เบิ่ง
ไข่ลองเบิ่งดูสติ ไข่เบิ่งรถนะ
ไข่เบิ่งก่อน
นะบุกินแล้วบ่ซะเออเซียนอิ่มแล้วก็ยาจ้ะ
เนี่ยสลีออกไปก่อนสลี สีสิไข่เบิ่งก่อนเนาะ มีกล่องยัง
เป็นเครื่องอย่างนี้นะสติ
แม่น
แทนแทนแทน
โม
ทะเลนทะเลนออกมา
มีโทรศัพท์ไอโฟนหรอวะ <laughs> เนาะพี่น้อง
บ่แม่นโทรศัพท์ไอโฟนดอก
ก็สิเป็น แบบสิเกี่ยวกับอันโทรทัศน์นี่แหละเนาะ
แม่น
แม่น
แบบเครื่องอีสังมันนั่นแหละเนาะ
อีหยังเฮ้ย
แม่น
มันยังนะ
ในเมืองจับสลีก็เคยใช้
ที่เป็นที่ว่าเฮ้ย
ให้เป็นยังว่าจะพวง
แม่น จัก
โอ้ก็สิเป็น
เป็นยังสติ
รีโมทแบบอันนี้ก็เป็นรีโมทคือกันได้จ้ะพวง
แล้วรีโมททองอันเลยเนาะสติเนาะ
แม่นตัวนี้น่าจะเป็นแบบ
บ่แม่นพี่น้องเลย
สิเป็นแบบว่าเชื่อมต่อกับตัวนี้
โอ้หลานเขาก็อยากเบิ่งอันนั่งลงดิห้ามเจ้าน่ะโอ้นั่งลง
เชื่อมต่อเลยหั่นล่ะ
แม่น
เอา
เสีย
ก็พอดีเลยเฮาก็อยู่ไฮ่อยู่หน้าตะพวง
แม่น แม่น
ตะพวงก็อยู่หน้าส่วนหลายนอนหน้าสติก็ส่วนหลายก็นอนหน้าพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น แม่นอยู่
เฮาก็สิได้เอาอันนี้แหละเบิ่งเบิ่งเนาะไว้เบิ่งนอนเบิ่งพี่น้องเอ้ยโอ้ยได้โทรทัศน์เบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
นะเบิ่ง หลานคอยรูปแล้วเบิ่งหลานคอยกะ
ไงใส่เป็นว่าสติ
ตัวเชียร์อยากเบิ่งช่องหยังกดเลย ช่องเจ็ด <laughs> กดเลย อยากเบิ่งการ์ตูน
ว้าวพี่น้องเอ้ย
เอาเลย
สิประมาณนี้พี่น้องคักคักคัก
ค่ะกะดีนะสติเนาะ แม่น
คักแล้วสะพวงเอ้ย บ่เงาแล้วบาดนี่
นอนนานอนเบิ่งโทรทัศน์เนาะ
แม่น
หมอนก็มีผ้าห่มก็มีติ
แม่นผ้าห่มก็มีหมอนก็มี
หมอนก็มีผ้าห่มก็มีพี่น้องเอ้ย
มีครบเนาะจัดใหม่ให้กะ
แม่นมีครบจัดเต็มพี่น้องเอ้ย
โดย
นี่ อ่ะ สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะกะดีเนาะ อันนั่งดีๆอ่ะกินไหมขนมเส้นอิ่มนะ
ยิ้มเท่าไหร่โทรทัศน์เลยดีใจแห้ง
เส้นอิ่มนะโอ้เส้นดีใจแฮงบ่เด้ขนมเส้นนะ
เห็นโทรทัศน์แล้วดีใจแฮงติ
ดีใจที่ได้โทรทัศน์เอาเฮ้ยเอาเข่าบ่ได้บาดเอาเข่าบ่เป็นบาดพี่
แม่
เอา
น้องเอ้ย
แล้วกันสดีสติ
ออกได้เอาเข้าบ่
แม่น
เพิ่นนั่นเอาออกได้เอาเข่าบ่เป็นเนาะ
มือสั่นเด้ดีใจแห้ง
แม่นแต่เนาะมือเพิ่นสั่นรึกๆอยู่แม่พี่น้อง
นี่แหละ
ถ้าหนาว
กับอีกอย่างกันหนาวแน่เนาะสดี
แม่
สั่นหนาว
น่าจะสั่นหนาวแล้วดิส่วนหลายวะ
แม่นสั่นหนาวแล้วเพิ่นน่ะบ่ได้แม่นสั่นหยังเนาะสั่นหนาว
สั่นดีใจผมได้สะโพกเว้ย
สั่นดีใจพร้อมบ่
แม่น
ประสานผสมกันเลยเนาะ
แม่น
ตาแล้วแมลงข่อยสินอนหลับอยู่บ่สดีสติ
นอนรับด้วยแมลงสิได้ตั้งแมลงได้นี่อยากเบิ่งนี่น้องเว้ย
แม่น แมลงจะว่าบ่ได้หลับบ่ได้นอนทำบ่จักได้ของใหม่ นั่งเบิ่งเบิดคืนนะ
เบิ่งอย่างเดียวดิไม่ได้ไปใส่เนาะ
ตานุกเข้าเลยเนาะแม่น
แม่นอ่ะเป็นยังไงมานี่
เนาะคักอะลีเนาะ
คักกะลีไปพี่น้องเอ้ย
คักคักคัก
เนาะโดย
จอแบนพี่น้องเว้ย
แม่น
จอแบนคือเฮานี่แหละเฮาก็จอแบนบ่ได้
จอแบน สติสติก็เผาไปเรื่อยๆอะหัวเอ็กห้อยอยู่นี่นี่
สิ
ลมก็แห้งๆไปพี่น้องเอ้ย
นี่บ่ เบิ่งก่อนเบิ่งแนวก่อน นี่
เอานั่งดีๆเลยนั่งดีๆแต่เชียนนั่งมวยไปหากล้องเลย
สติก็พยายามว่าให้มันเป็นคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โดยนั่งแบบนี้เลยฮะ นั่งเหยียดแข้งหรือเห็ดได้นั่งเหยียดแข้ง นั่งเหยียดแข้งนี่แหละก็เซียนเห็ด
เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดบ่เป็นบัดนี้พี่น้องเอ้ยแก้ได้เอาเข้าบ่ได้
นั่งก้อยแข้งอ้า วนั่งงามแท้เลย
โดย
เป็นโทษได้บัดนี้
โดย
ฮะจังได๋วันนี้เฮาก็สิได้
โดย
ขอบใจ FC เนาะให้เจ้าพวงขอบใจก่อนเนาะ
โดย โดย
โดย
โอ้ทางข่อยกับผู้ลานเขากันยากทำให้พี่น้องเลย จริงด้วยจริงเมียอยู่
เนาะอันนี้ป้า
แม่น
แม่
อันนี้
เนาะ
ได้ผู้ละเครื่องพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ฝากมาให้ผู้ละหน่วยแหละแม่น
แม่น พูดละหน่วยเนาะ
นอนเบิ่ง
หางมาใส่กล่องเดียวกันเลยเนาะ
แม่นเพิ่นฝากมานำกันเพราะว่า
แม่นโดย
เพิ่นก็เป็น FC เฮาทั้งสองคนเนาะเพิ่นว่านะเพิ่นก็เบิ่งติดตามว่าเฮาทั้งสองช่องเนาะ
โดย โดยแม่น
เพิ่นก็เบิ่งมาตลอดเนาะตั้งแต่เฮาเฮ็ดคลิปมาพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
โดย สะพวงให้สะพวงเนาะอวยพรให้เพิ่นเนาะ
โดยเนาะ คอยว่างก่อนเนาะสติวะ
มาสติจับให้ก็ได้
โดยเนาะก่อนอื่นสาวพวงก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะ FC เนาะเพิ่นที่ฝากของมาให้เฮานี่แหละเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อเนาะ
โดย โดย โดย
หาความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะประสบในเวียกงานการนี่แหละเนาะพี่น้อง
โดย
โดย ให้สติเว้าแล้วบัดนี้สาวพวงก็เว้าบ่เก่งแม่พี่น้องเอ้ย
อยู่ดีแห้งนะ
คือกันกับสาวพวงไงเนาะ
โดย
สติก็ต้องขอขอบใจเนาะ FC เนาะขอบคุณขอบคุณเพิ่นเนาะที่เพิ่นเมตตาหรือว่า
ขอบคุณเนาะ โดย โดย
เอ็นดูเฮาเนาะ
แม่น
มาเบิ่งคลิปของเฮาแล้วก็เพิ่น
โดย
อยากฝากเครื่องฝากของมาให้เนาะ
โดย
ก็เฮาก็ดีใจแฮงเนาะที่แต่ว่าเฮาก็บ่เคยได้นะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นแม่น
จนสั่นติ
โดย
แม่นก็ดีใจก็ขอขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะสุขภาพเข้มแข็งเนาะ
ดีใจจนสั่นเนาะ โดย โดยอัน เปอร์เซ็นต์กันนุบได้ไหมเปอร์เซ็นต์กะ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะมีแต่คนฮักคนแพงเพิ่นนั่นแหละ
โดย
มีมันคนยืน
โดย
แม่นอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแฮ
เนาะ
โดย
งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
โดยสติกันเนาะ ยังได้มาในเฮากันเนาะ
โดยสำหรับคลิปนี้เราก็จะจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ
โดย แม่นรับคลิปนี้เฮาก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
โดยก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเนาะทั้งสองช่องของทั้งช่องของสาวพวงเนาะ
แม่น โดย โดย
แล้วก็ช่องของสาวติสดีสาวลาวแล้วก็สาวพวงสาวลาวสาวพวงสาวลาวเนาะขอให้
พวงสาวลาวเนาะ โดย
FC ติดตามเนาะทั้งสองช่องของเฮาสติก็ต้องขอขอบใจหลายๆเนาะ FC ที่เขามารับชมคลิปสติสดีเนาะหรือว่าสาวพวงเนาะ
โดย โดย
แต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะก็ต้องขอขอบใจ FC หลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยสบายดีเนาะ
เนาะโดย สบายดี